อยู่บริษัทนี้มาก็ 20 กว่าปีแล้ว ผู้บริหาร นะครับพนักงานที่นี่เนี่ยมีความเป็นกันเอง ทุกเสียง ทุกไอเดียเราถือว่ามีความสำคัญ 1 เสียง ก็เท่ากับ 1 ไอเดีย แล้วทุกคนก็รับฟังไอเดียเล็กๆ ซึ่งเอามาพัฒนาได้
คือทำงานกับ Dhipaya มาสักพักหนึ่งอ่ะก็ค่อนข้างรู้สึกแบบแปลกใหม่แล้วก็ค่อนข้างต่างจากที่อื่นเล็กน้อยเหมือนกันพอสมควรในบางเรื่อง อย่างแรกที่ผมเห็นเลยนะก็คือเรื่องของการแบบเปิดกว้าง อารมณ์เหมือนทางความคิด เหมือนว่าเราอาจจะเคยเห็นพวกออฟฟิศอื่นอะเนาะหรือว่าจะเป็นแบบทางบริษัทอื่นทั่วไปที่เขาอาจจะเริ่มต้นจากทางผู้บริหารทางสูงเขาเป็นคนตัดสินใจ หลังจากเริ่มเข้ามาจากทิพยประกันภัยตรงเนี้ยเขาพยายามเปิดโอกาสให้กับ ทุกระดับชั้นแล้วกันเนาะไม่ว่าเราจะเป็น staff จะเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสไล่ไปถึงจนไปถึง manager หรือเป็นผอ.ก็แล้วแต่ทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงหมด นี่คือสิ่งที่ผมค่อนข้างรู้สึกแบบ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยแล้วกันเนาะว่าโอเค มันทำได้ทุกคนพูด แต่ว่าที่นี่ค่อนข้างทำได้จริง พอสมควรเลยครับผม
ทำงานที่ทิพยประกันภัยคือถ้าจะให้พูดถึงนี่พูดถึงตั้งแต่ตอนสมัยเป็น outsource เลยนะครับเคยมาเป็น outsource ที่นี่ตั้งแต่อยู่พระราม 9ครับแล้วทีนี้เนี่ยคือเราก็มาในลุคที่เป็นแบบนี้ของเราเลยนะครับ คือเป็นแบบเป็นตัวของตัวเองแบบนี้แหละครับตั้งแต่วันแรกเลยครับที่เข้ามาทำที่นี่ทีนี้เนี่ยคือทางพี่ๆในฝ่ายแล้วก็เพื่อนๆตลอดถึงผู้บริหารของทิพยประกันภัยครับเขาก็มองเห็นทักษะความสามารถก็เลยสนับสนุนแล้วก็เปิดโอกาสให้เราได้เป็นพนักงานของทิพยประกันภัยครับก็ทำให้เรายิ่งรู้สึกว่าที่นี่คือเป็นที่ที่เรารู้สึกมั่นใจ อยากจะที่จะเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับบริษัท แล้วก็หลาย ๆ อย่างของที่นี่ครับก็คือ ไม่ว่าคุณจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรที่นี่พนักงานสามารถเข้าถึงสวัสดิการได้ทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมกันทุกคนครับซึ่งมันตอกย้ำให้เห็นว่าผู้บริหารของทิพยประกันภัยที่นี่ ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพของพนักงาน
ก่อนที่จะเข้ามาทำงานที่นี่ใช่ไหมคะ ก็เป็นนางงามเดินสายปกติทั่วไปภายในองค์กรน่ะคือเหมือนเขาเปิดโอกาสในหลาย ๆ ด้าน ในหลาย ๆ อาชีพและหลาย ๆ อายุอะค่ะ เข้ามาทำงานแบบรวม ๆ กัน
ก็พูดถึงความประทับใจเห็นถึงความตั้งใจของท่านผู้บริหาร บริษัททิพยะเนี่ยก็ได้มีการแยกตึกออกมานะคะ ท่านผู้บริหารเนี่ยเขาทำห้องละหมาดทำให้เรามาทำงานโดยที่เราก็สามารถที่จะปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างเต็มที่นะคะ
แต่ที่ประชุมที่นี่นะเขาเปิดโอกาสให้เราได้แสดงความคิดเห็นในแบบเรา ซึ่งมีไอเดียที่หลากหลายเลย ไอเดียใหม่ๆ การ create การคิดงาน โดยเฉพาะผมเนี่ยมีสไตล์ที่หลากหลายครับ พอมาอยู่ที่นี่ก็ต้องมีการปรับตัว แต่ว่ายังเป็นความเป็นตัวของตัวเองอยู่ เพราะที่นี่รับฟังทุกไอเดียและให้โอกาสทุกความคิดครับ ในการเสนอไอเดียหรือว่า ในการเสนอมุมมองใหม่ๆ เพื่อให้งานมัน flow ไปเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าที่นี่ค่อนข้างจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับ เพราะว่า High Level ผู้บริหาร หรือผู้บริหารฝ่ายหรือหัวหน้างานเนี่ยเขามีการเปิดโอกาสให้คิดให้ทำให้นำเสนอ ซึ่งตัวเราเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะเสียงของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นเสียงที่เล็ก แต่พอมาทำงานที่นี่เสียงของเราทุกเสียงครับเท่ากันหมด นั่นแปลว่าการนำเสนอไอเดีย การคิดงาน หรือว่าการนำเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยย่อมมีคนมองเห็น และที่นี่ก็ให้โอกาสจริงๆ ผมเลยมีความรู้สึกว่าที่นี่แหละแตกต่าง และคือสังคมแห่งการให้โอกาสอย่างแท้จริงครับ